สำบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ อาตะโลออกไห้ออกหน้าได้หมดเนี่ยไป ว่าแล้วก็ไปย่างไป ออกไห้ออกหน้าส้มข้าวส้มน้ำ คือเก้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เกี่ยวเอาแล้ว เป็นข้าวดอ เกี่ยวได้น้อยหนึ่ง
บ้านเมื่อ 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 ไป
เมื่อใช้ ตาโลผ้าส้ม เขาออกห่วงแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่เขาเย ไม่ ไม่งั้น ไม่ ไม่เย
ไม่ยัง
ไม่ ไม่ ไม่
ไปทางพี่
ฮะ
ทางพี่
ยักษ์ปี
โอ้เจอ
ปีมาเบ
เออมาเบิ่งก่อนมาเบิ่งข้าวงามก่อน งามอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็งามเติบอยู่ ทางไหน คนน้อย อ้าวแล่นแล้ว หืม
ว้าว
เว้าอีหยังน้อว่าซั่น ตะโลใส่ข้าว
ฮะ
ใส่ข้าว
ฮะ
ข้าว
เย้
ใส่นี่ชี้เบิ่ง
อ่า
เอ่อ ทางนี้เด้ทางนี้ก็แม่นบ่
แม่
ข้าวไผ
นี่เด้
ข้าวไผ
ของเฮา
เว้าอะไร
อืมของแม่
นี่ได้ ไผดำ
ฮะ
ไผดำนา
เฮาเลย
เออตะโลดำนา
นี่คือ
งามบ่งามบ่เอาส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะขอบอกขอบใจ พี่ๆน้องๆที่เขาเบิ่งเขาชมตาโลพาส้มขาวเบิ่งเขา ออกห่วงซอซ่องส้มหมดละขอบใจหลายๆเด้ออ้าวบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อ